สวัสดีค่ะ พบกับ Aksorn Learn วันนี้นะคะคุณครูนาเดียก็จะมาสอนวิชาภาษาไทยระดับชั้นป .2 อีกแล้วค่ะ ให้นักเรียนนะคะไปหยิบหนังสือแบบเรียนภาษาไทยหลักภาษาและการใช้ภาษาระดับชั้นป .2 ของสำนักพิมพ์อักษรมาได้เลยค่ะ วันนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันนะคะ ค่อนข้างที่จะจะว่าง่ายก็ไม่ง่ายอีกแล้ว จะว่ายากก็ไม่ยากอีกแล้วนะคะ แต่เด็กๆต้องรู้จักจดจำคำศัพท์นะคะ แล้วก็ตั้งใจเรียน แล้วก็พยายามสังเกตคำที่เราเจอในชีวิตประจำวันหรือที่อื่นๆเพิ่มเติม เวลาที่เราเดินทางไปไหนนะคะ กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆก็พยายามอ่านป้ายต่างๆนะคะ อ่านป้ายชื่อถนน อ่านป้ายชื่อเอ่อสถานที่ต่างๆ เราก็จะได้คลังคำที่มากขึ้นในในความคิดของเรานะคะ วันนี้คำที่มีความหมายเหมือนกันในระดับชั้นป .2 คาบแรกของเรานะคะ ไม่ยากเท่าไหร่แต่เราต้องมาทบทวนกันนิดนึงก่อนค่ะ เรื่องของคำว่าคำนะคะ คุณครูขอทบทวนกับนักเรียนที่อาจจะยังลืมไปแล้วนะคะ เคยเรียนมาแต่ลืมไปแล้ว เป็นเรื่องของพยางค์และคำ ใครพอจะจำความแตกต่างของสองเรื่องนี้ได้ไหมคะ พยางค์นะคะ พยางค์ก็คือเสียงที่เปล่งออกมาครั้งหนึ่งหนึ่งจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้นะคะ อาจจะอุ๊ยหนึ่งพยางค์อืมอะหนึ่งพยางค์ยังไม่มีความหมายเลยนะคะ เสียงที่เปล่งออกมาไม่มีความหมายก็ได้โอ๊ะจื้อจ้าอะไรก็แล้วแต่ของเรานะคะหนึ่งพยางค์มีหรือไม่มีความหมายก็ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเสียงที่เราเปล่งออกมาแล้วนั้นนะคะ มีความหมาย เราจะไม่ได้เรียกพยางค์ธรรมดาแล้ว เราจะเรียกว่าคำค่ะ อย่างเช่น เสียงที่เราเปล่งออกมาอื้อไม่มีความหมายเนาะแต่ถ้าเราเปล่งเสียงออกมาว่าแม่คำว่าแม่มีความหมายนะคะ เสียงที่เปล่งออกมาหนึ่งพยางค์นี้ก็คือเป็นคำแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในหนึ่งคำอาจจะมีมากกว่าหนึ่งพยางค์ก็ได้ เช่น แม่ บางทีไม่เรียกแม่ เราเรียกว่ามาม้าเรียกมาม้าหมายถึงแม่นะคะ ออกเสียงสองพยางค์ทั้งแม่และมาม้าก็มีความหมายที่เราเรียกคนเดียวกัน อย่างเราไปอ่านในคำประพันธ์เราอาจจะเจอคำว่ามารดา มารดาเป็นคำที่มีสองพยางค์แต่ก็มีความหมายว่าแม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆนะคะ อ่านเรื่องคำนะคะ ก็คอยสังเกตดูนะคะถึงพยางค์ของมันด้วยเพิ่มเติมนะคะ ว่าคำเหล่านั้นเนี่ยมีกี่พยางค์แบบนี้ค่ะ ดูว่าคำมีกี่พยางค์และมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ คำหนึ่งพยางค์ค่อนข้างเยอะเลยนะคะพ่อแม่น้องชื่อคนที่เราเรียก คนที่เราเรียกคนในบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนึ่งพยางค์ทั้งนั้นเลย คำสองพยางค์ก็อย่างเช่นเริ่มเป็นสิ่งของหรือว่าสัตว์เช่นสุนัข กะปิกะทิกระป๋องกระโปรงสองพยางค์คำสามพยางค์เช่นสับปะรด โทรทัศน์ กรรมการ หรือบางคำมีถึงสี่พยางค์เช่นนิทรรศการ หรือวัฒนธรรมแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่ง คิดว่ามีแค่คำพยางค์น้อยๆนะคะคำยาวๆอย่างห้าพยางค์ก็มีนะคะเช่นคำว่าอนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์ห้าพยางค์นะคะห้างสรรพสินค้าก็ห้าพยางค์เหมือนกันเด็กๆลองฝึกนับพยางค์นะคะทำให้เราอ่านได้อย่างถูกต้องด้วยค่ะ เมื่อเราทบทวนเรื่องพยางค์และคำไปแล้วนะคะคุณครูนาเดียก็จะนำเข้าสู่คำและก็ความหมายของคำแล้วค่ะเด็กๆขอทวนอีกครั้งนะคะคำคือเสียงที่เปล่งออกมาแล้วมีความหมายซึ่งความหมายของคำแต่ละคำอาจจะมีความหมายเหมือนกันหรือตรงข้ามกันก็ได้ค่ะเรามาดูคำที่มีความหมายเหมือนกันก่อนนะคะในคาบนี้ค่ะ ตัวอย่างคำที่มีความหมายเหมือนกันนะคะจากแบบเรียนของอักษรนะคะ กินกับรับประทานนะหมายถึงการเคี้ยวกลืนดื่มเช่นเราร่วมรับประทานอาหาร กลางวันนะคะ แบบนี้นะคะผู้หญิง มีความหมายเดียวกับ สตรีความหมายเดียวกันหมายถึงผู้หญิงค่ะอย่างเช่นคุณครูนาเดียได้ไปโรงเรียน สตรีวิทยาแสดงว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียน ผู้หญิงล้วนๆแน่ๆเลยนะคะดอกไม้ ความหมายเดียวกับมาลีค่ะเพราะทั้งดอกไม้แล้วก็มาลีก็คือเป็นส่วนหนึ่งของพรรณไม้นะคะที่ผลิออกจากกิ่งแล้วก็มีกลีบแล้วก็เกสรค่ะ นก ความหมายเหมือนกับวิหกค่ะก็คือวิหกก็หมายถึงนกนั่นเองเด็กๆอาจจะเคยได้ยินเพลงนะคะแสนสุขสมนั่งชมวิหกอยากเป็นนกเหลือเกินทั้งวิหกและนกก็หมายถึงนกเหมือนกันเลยค่ะ ต่อไปดวงอาทิตย์อาทิตย์กับตะวันนะคะ ก็คือคำหมายความหมายเดียวกันเลยว่าดวงอาทิตย์ค่ะ เรา เรียกอวัยวะส่วนนี้นะคะว่าหัวค่ะ ด้านบนสุดของเราหรือเราเรียกให้สุภาพยิ่งขึ้นว่าศีรษะก็ได้ค่ะหมายถึงส่วนบนสุดของร่างกายเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคำเหล่านี้เนี่ยนะคะมีความหมายเดียวกัน กินรับประทานบางคนอาจจะนึกคำอื่นได้ด้วยนะคะผู้หญิงสตรีบางคนก็อาจจะนึกคำอื่นได้อีกฉันเคยได้ยินนะ ดอกไม้มาลีนะคะ นกวิหก อาทิตย์ตะวัน ศีรษะหัวแบบนี้ค่ะความหมายเดียวกัน มีประโยชน์ยังไงคะ ถ้าเราเนี่ยได้รู้ถึงคำที่มีความหมายเหมือนกันแล้วนะคะ ก็คือมันมีเราเออมันจะทำให้เราเนี่ยมีคำที่ใช้หลากหลายมากขึ้น ไม่ต้องใช้คำเดียวให้น่าเบื่อสมมุติอย่างเช่น นกกับวิหกอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่มีคำอื่นๆมาใช้เลย เพลงก็จะแต่งไม่ไพเราะ แสนสุขสมนั่งชมนก อยากเป็นนกเลือกเกิน คือมีแต่คำว่านกให้เราเลือกใช้นะคะ แต่บังเอิญว่าเรามีคำอื่นๆที่มีความหมายเดียวกับนกอีก ก็หยิบมาใช้ได้ แต่เด็กๆต้องเลือกให้เหมาะสมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูคำต่างๆนะคะ ที่หมายถึงเนี่ยเห็นจากรูปภาพแล้วนะคะ ก็ต้องรู้เลย หมายถึงผู้หญิงแน่ๆเลยนะคะ เด็กๆเคยได้ยินคำไหนอีกบ้างคะ ที่มีความหมายถึงผู้หญิง เมื่อกี้เราเห็นแล้วเนาะในแบบเรียนของเรานะคะ สตรี แปลว่าผู้หญิง ใช่แล้ว เขียนสตรอีสตรีค่ะ คุณครูเคยได้ยินอีกคำหนึ่งที่เป็นผู้หญิง อันนี้เป็นโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งเหมือนกัน ชื่อศึกษานารี เออ มีผู้หญิงเรียน เพราะฉะนั้นนารีนี่แหละ ก็แปลว่าผู้หญิงเหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นมีคำว่าอะไรอีกนะที่แปลว่าผู้หญิง ครูเคยได้ยิน บางคนชื่อตั้งชื่อนะคะ ก็บอกบ่งบอกเพศนะคะ เช่นคนชื่อกัญญา กัญญาก็แปลว่าผู้หญิงนะ บางครั้งเราก็มีคนชื่อนงเยาว์เพื่อนเรามีไหมนงเยาว์เด็กรุ่นนี้ไม่มีแล้วแน่ๆเลยนะคะ อาจจะไปดูเป็นชื่อคุณครูนะคะ หรือเด็กๆรู้จักนี่ไหมคะ พระสุพรรณกัลยา กัลยาก็แปลว่าผู้หญิงเหมือนกันค่ะ จะเห็นว่าคำว่าผู้หญิงเนี่ยนะคะ มีเยอะมากๆเลยให้เราเลือกใช้ จริงๆมีเยอะกว่านี้อีกนะคะ แต่ว่าเด็กๆรู้สักห้าคำก็พอแล้วนะคะ เป็นคลังความรู้ของเราค่ะ ถัดมา ดอกไม้ อืม เอาหมายถึงดอกไม้ทั่วๆไปนะคะ ที่เราจะพูดถึงดอกไม้ เช่น วางพวงมาลาเด็กๆเคยได้ยินไหมคะ มาลามาลีเนี่ยค่ะ ก็แปลว่าดอกไม้เหมือนกัน มาลี มาลีแปลว่าดอกไม้ จริงๆ มาลาแปลว่ามาลัย คือทำจากดอกไม้นะคะ มาลีแปลว่าดอกไม้ ใช่แล้ว เพื่อนเราที่ชื่อบุษบา มีไหมคะ ฉันชื่อบุษบา อ่า แบบนี้ ก็เป็นแปลว่าดอกไม้เหมือนกันค่ะ มีคำอื่นๆอีกที่แปลว่าดอกไม้ เด็กๆเคยดูภาพยนตร์หนังผีเรื่องหนึ่งไหมคะ เช่น บุปผาราตรีค่ะ คำว่าบุปผา ก็แปลว่าดอกไม้เหมือนกันนะ เรามักจะแทนดอกไม้เป็นเรื่องสวยงามนะคะ เวลาพูดถึงดอกไม้บางทีก็เชื่อมโยงไปถึงผู้หญิงด้วย แต่ความหมายคนละความหมายกันนะคะ บุปผาแปลว่าดอกไม้ มีคำว่าอะไรอีกบ้าง ผกา ผกาก็แปลว่าดอกไม้เหมือนกันค่ะ อันนี้เอาไปสักสี่คำให้เหมาะสมกับวัยของเด็กๆนะคะจำให้ได้เนาะ มาลี บุษบา บุปผา ผกา คราวนี้ถ้าเราจะชวนคุณแม่ไปชมดอกไม้ เราก็บอกว่าคุณแม่คะ เดี๋ยวเราจะไป ชมหมู่มาลีกันค่ะ ถามคุณแม่ดูซิว่าคุณแม่จะรู้ไหมว่าเป็นคำว่าอะไรนะคะ ลองเอาไปสอบถามดู ถัดมาค่ะ ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ ใช่นกนะคะ เอาไม่ถึงมันจะเป็นภาพนกแก้วก็เถอะนะ แต่ขอเหมารวมว่ามันเป็นนกชนิดหนึ่งนะคะ เวลาเราที่จะเขียนคำว่านก ให้เป็นคำที่มีความหมายเหมือนคำว่านก เมื่อกี้นี้มีแล้วคำหนึ่งเด็กๆเจอแล้วคำว่า ถูกต้องค่ะ วิหก วิหก แปลว่านกค่ะ นอกจากนั้นยังมีคำว่าสกุณาด้วย นะคะ มวลหมู่สกุณา มวลหมู่นก จะเติมเป็นสระอาสระอีได้หมดสกุณาสกุณีนะคะ ถัดมา ปักษา จะปักษาปักสีก็ได้นะคะ แปลว่านกหมด เด็กๆจะเห็นว่าพวกคำที่ เห็นเป็นมีความหมายเหมือนกับคำง่ายๆที่เราเห็นเนี่ย ก็จะไม่ใช่คำไทยแท้ๆหรอกนะคะ ถึงให้มีการปรับเปลี่ยนเสียงคำท้ายพยางค์ได้นะคะ เป็นสระอาบ้างสระอีบ้างนะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีคำว่าทิชาชาติด้วย เป็นชาตินกนะคะ ทิชาชาติ นก เราอาจจะพูดในใช้ในวรรณคดีอย่างเช่น พูดถึงพญาครุฑที่มีตัวเป็นคนแต่ว่ามีปีกกับปากนะคะ เป็นนก เขาก็เรียกว่าทิชาชาติ หมายถึงนกชนิดหนึ่งเหมือนกันค่ะ เอาละค่ะ วิหก สกุณา ปักษา แล้วก็ทิชาชาตินะคะ คุณครูมีความลับมาบอกนักเรียนหนึ่งเรื่องค่ะ ความจริงแล้วนะคะ ตัวอักษร ในภาษาไทยนะคะ มันมีอยู่สองตัวค่ะ ที่ใช้แทนกันได้ นั่นก็คือ วอแหวน แล้วก็พอพานค่ะ เมื่อนำมาใช้แล้วนะคะ แต่ไม่ใช่ทุกคำนะคะ ไม่ใช่เรียกคุณพ่อว่าคุณว่ออย่างนี้ไม่ใช่นะคะ เมื่อเราเอามาใช้พอพานกับวอแหวนมาใช้แล้วเนี่ยนะคะ เราจะได้คำเพิ่ม เด็กๆรู้จักคำว่าวานอนไหมคะ วานอนกับพานอนความหมายเดียวกันเลย แปลว่าลิงถูกต้องค่ะ วานอนกับพานอน เพราะว่าวอแหวนกับพอพานเนี่ยแอบใช้แทนกันได้ วายุ กับ พายุ ความหมายถึงลมเหมือนกันค่ะ ก็ใช้แทนกันได้ อันนี้ก็เลยทำให้เรามีคำเพิ่มมากขึ้นอีกค่ะ มีอีกไหมคะ ใครที่พอจะรู้จักวอแหวนกับพอพานอีกมีไหมคะ คุณแนะนำคำนี้แล้วกันนะคะ เวลา กับ เพลา เพลานี้ เพลาเช้า เพลาสาย เพลาเย็น เวลาแปลว่าเวลาเหมือนกันค่ะ พอพานกับวอแหวนเนี่ยก็ใช้แทนกันได้ในบางคำ ถ้าเด็กๆอยากรู้เพิ่มเติมนะคะ ต้องใส่ใจนะคะ ลองไปหาอ่านหรือว่าสังเกตคำต่างๆดูค่ะ สำหรับภาพสุดท้ายในวันนี้นะคะ คำที่มีความหมายเหมือนกับดวงอาทิตย์ มามองขึ้นไปบนดวงอาทิตย์เนาะ เราเรียกขานชื่อดวงอาทิตย์หลายชื่อมากเลยค่ะนักเรียน เช่น ดวงตะวัน อ่า เก่งมาก มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทองเนาะ เมื่อวานคุณครูก็ ลองให้ฟังไปหนึ่งอันแล้ว ดวงตะวัน บางคนก็ไม่เอาตะวันค่ะ เปลี่ยนเป็นคำว่าตาวันก็ยังได้นะ ตาวันก็ยังแปลว่าพระอาทิตย์อยู่ค่ะ มีคำว่าอะไรอีกคะที่แปลว่าดวงอาทิตย์ที่หนูเคยได้ยินกันมาคะ เช่น คำว่า ทินกร อืม ทินกรก็แปลว่าพระอาทิตย์นะ ถ้าเราไปเจอเพื่อนเราค่ะ ที่ชื่อระวี ระวี มีไม่มีสระอะหรือไม่มีสระอะก็ได้นะคะ แปลว่าพระอาทิตย์หมดเลย พอเห็นวอแหวนจำหลักการเดิมได้ไหมวอแหวนมันแผงเป็นพอพานได้เนาะ คำว่าระพีก็เลยแปลว่าพระอาทิตย์ได้ด้วย ดวงตะวันทินกรระวีระพี สุริยา ครูเคยเห็นป้ายสุริยาหีบศพ คำว่าสุริยาเนี่ยนะคะแปลว่าพระอาทิตย์ ด้วยความที่มันไม่ใช่คำไทยแท้ๆเนาะมันก็เลยมีการเปลี่ยนเสียงไปได้เป็นสุริยะบ้าง สุริยันบ้างอะไรแบบนี้นะคะได้หมดเลยอันนี้แปลว่าดวงอาทิตย์ทั้งหมดเลย นอกจากนี้นะคะยังมีคำแบบยากๆที่มาจากภาษาเขมรเช่นคำว่าทะไหง หรือว่า คำหรูหราเหมือนชื่อตัวละครนะคะในเอ่อเรื่องคู่กรรมเด็กๆเคยดูไหมไม่รู้นะคะ ชื่อว่าอังสุมาลิน แปลว่าพระอาทิตย์เหมือนกัน อังสุมาลิน เด็กๆเห็น ความน่าอัศจรรย์ของภาษาไทยไหมคะว่าเรามีให้เลือกใช้หลายคำเนาะอย่างผู้หญิงเราก็ไม่ได้ใช้คำว่า woman อย่างเดียวแบบภาษาอังกฤษนะคะมีให้เลือกเยอะเลยสตรีนารีกัญญานงเยาว์กัลยา ดอกไม้ก็มีให้เลือกเยอะใช้เยอะเลยนะคะไม่ใช่มีแค่ flower อย่างเดียวแบบภาษาอังกฤษนะก็จะมีทั้งมาลีบุษบาบุปผาผกาแบบนี้ด้วยค่ะ แต่ชนิดของดอกไม้ก็มีแตกต่างกันไปอีกนะคะนกทบทวนนะคะมีอะไรคะ วิหกสกุณาปักษาทิชาชาตินะคะสกุณีได้หมดเลย สุดท้ายค่ะเป็นคำว่าดวงอาทิตย์นะคะ ดวงตะวัน ทินกร ระวี สุริยา ทไหง อังสุมาลิน อันนี้ใช้ได้แปลว่าดวงอาทิตย์หมดเลยค่ะ นอกจากผู้หญิงนะคะ นอกจากนก นอกจากดวงอาทิตย์ แล้วก็นอกจากดอกไม้แล้วเนี่ย คำอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระจันทร์ก็มีความหมาย มีคำที่มีความหมายเหมือนกับพระจันทร์ให้นักเรียนเลือกใช้ คำว่าน้ำก็มีคำที่มีความหมายเหมือนกับคำน้ำให้นักเรียนเลือกใช้หลายคำนะคะ ให้นักเรียนค่อยๆศึกษาไปนะคะ อย่าเพิ่ง ท้อซะก่อนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ในการเรียนเรื่องคำที่มีความหมายเหมือนกัน ก็เด็กๆก็คงจะเห็นแล้วว่ามีคำ หลายคำเลยที่นำมาใช้แทนกันได้นะคะ หวังว่าเด็กๆคงจะจดจำได้นะคะ แล้วก็พยายามฝึกฝนนะคะนำไปใช้ให้ถูกต้องเหมาะสมต่อไป สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนาเดียก็ขอลาเด็กๆไปก่อน พบกันใหม่คาบหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องคำที่มีความหมายต่อกันอีกสักนิดนึง วันนี้ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education